เอาเนื้อกุรบานไปแจกให้ในวันเสาร์หลัง ละหมาดอีดเสร็จ มีคนบางกลุ่มบอกนี่มันไม่ใช่เนื้อกุรบานนะถ้ากุรบานต้องวันอาทิตย์ อาจารย์จะว่ายังไง ไม่ขัดแย้ง เอาเชิญนะ เดี๋ยวนิดนึงนะ เขาบอกงี้อีก และไม่ใช่เพียงแค่นี้ เขาบอกว่าไม่ใช่เนื้อกุรบานเพราะเนื้อกุรบานต้องเป็นวันอาทิตย์ แล้วเขายังพูดต่อว่าพวกเราอย่างสาดเสียเทเสีย เราไม่อยากจะตอบโต้นั่นแหละเขียนมาอย่างนั้นโอ้นี่มารยาทดีไม่อยากจะตอบโต้ อาจารย์จะว่าไง
ความจริงมันเลยมาหลายวันแล้วนะ ตอนนั้นมีอีดกันวันเสาร์ ที่4กับวันอาทิตย์ที่5ใช่ไหม มีคำเป็นคำถามย้อนหลัง
อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ขัดแย้งกันไม่ทะเลาะกัน
แล้ว ไม่ขัดแย้งแล้วเพราะว่าในเชียงใหม่นี่อีดพร้อมกันหมด อย่างนั้นใช่ไหม
พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อมเหรอ อ๋อที่นี่อีดวันเสาร์อ๋อ แล้วก็มี
ก็มันอย่างนี้
วันอาทิตย์
มันจะมีทั้งหมด3กลุ่ม
หนึ่ง
กลุ่มที่หนึ่ง วูกูฟ
บวช
วันศุกร์บวชนะวูกูฟแล้วก็บวชวันศุกร์
วัน บวช
พอวันเสาร์ก็ทำการละหมาด อี
บวชวันศุกร์อีดวันเสาร์
ดวันเสาร์
กลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่สอง บวชวันศุกร์ แต่วันเสาร์งด
หยุด
stop free day free day ปล่อยว่างปล่อยว่างไม่นับอะไรนะทำเป็นสูญญากาศ เข้าใจนะเป็นวันสูญญากาศ เสร็จแล้วไปอีกวันอาทิตย์
บวชวันศุกร์อีดวันอาทิตย์
อ้าว
เอาวันเสาร์ว่าง
วันเสาร์สูญญากาศ กลุ่มที่สามก็คือ วันศุกร์ฉันไม่นับเป็นวันอาราฟะห์ฉันมานับวันเสาร์เป็นวันอาราฟะห์คืออีดบวชวันเสาร์แล้วมาออกอีดวันอาทิตย์ เฉพาะบ้านเรานะมี3กลุ่ม แต่สำหรับที่ อินเดียกับปากีเนี่ยเขาออกอีดกันวันจันทร์ไปหนักเข้าไปนั่นอีก จาเรือทีนี้จาเรือกันทีนี้อ้าวครับ
อาจารย์ อา หมัด มันมีบวช2 วันด้วยนะ
อะไรนะ
มีบวช2 วันด้วย
มีบวช2 วัน
บวช 2 วัน
ใช่
อ๋อมีบวช 2 วันเลย
อีด 2 วัน
ใช่บวชศุกร์แล้วก็เผื่อวันเสาร์หน่อย
เผื่ออ๋อมีบวชศุกร์ด้วยกันพลาดวันเสาร์อีกวัน อ๋อแล้วไปละหมาดวันอาทิตย์อ๋อ
ถ้ามีบางคนนี่
เอาว่าไป
ละหมาดทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์เลย กูละหมาดวันเสาร์แต่วันอาทิตย์กลัวพวกว่ากูไปมันหน่อยไง
ละหมาด2ที่
ละหมาดเสาร์ด้วยอาทิตย์ด้วย คือปัญหาเนี่ยนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครทำ ปัญหาความถูกต้องมันขึ้นอยู่กับว่าศาสนาสอนอย่างไร เรื่องนี้เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกวิธีการไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเราอะทำแกล้งเบลอ ทำไมรู้ไหม เพราะอันเนื่องมาจากการกำหนดวันอีดเล็กกับวันอีดใหญ่เนี่ยคนละสูตรกัน กำหนดอีดเล็กเป็นยังไง พอบวชรอมฎอนไปได้29วันตกเย็นปุ๊บดูจันทร์เสี้ยวข้างขึ้นหรือว่าเราเรียกว่าดูเดือนถ้าเห็นเดือน จบแล้วรอมฎอนจบ วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่1ของเดือนชาวาลเป็นวันอีดเล็กใช่ไหม วันที่1เดือนชาวาลเป็นวันอีดเล็ก แต่ถ้า29ไปดูเดือนปรากฏว่าไม่เห็นเดือนทำยังไง อยู่ไปอีก1วันบวชอีก1วันแล้ววันถัดไปก็เป็นวันที่1เดือนชาวาลเป็นวันอีดเล็กพี่น้องจำหลักไว้อีดเล็กก็คือหมดรอมฎอนวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่1เดือนชาวาลเป็นวันอีดเล็ก ถ้าปีหน้าวันที่1เดือนชาวาลก็เป็นวันอีดเล็ก ในนี้สูตรตายตัวเลยที่นบีให้ อ้าวแล้วอีดใหญ่อะพออยู่ถัดมาเดือนรอมฎอนเดือนชาวาลเดือนซุลกออดะห์วันที่29ของเดือนซุลกออดะห์ไปดูเดือน ถ้าเห็นเดือนวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่1เดือนซิลฮิจญะห์เป็นวันอีดใหญ่ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้าทำไมไม่ใช่ล่ะ เพราะเวลาอีดเล็กหมดรอมฎอนวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่1เป็นวันอีดเล็กเอาแล้วพออีดใหญ่หมดเดือนซุลกออดะห์วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่1ทำไมไม่ใช่เป็นวันอีดใหญ่ เพราะอีดใหญ่วันที่10ใช่ไหม วันวุกูวันที่9เอ้าทำไมอ่ะอ๋อก็เพราะการกำหนดอีดใหญ่กับอีดเล็กคนละสูตรอีดเล็กเรารู้แล้วซูมูลิรุยะตีวัฟติรูลิรุยะตีฟะอินกุมมาอะลัยกุมนะเข้าก็ต้องดูเดือนออกก็ต้องดูเดือนถ้าดูไม่เห็นนับให้ครบ30วันแล้วสูตรอีดใหญ่เป็นยังไง ใครเป็นคนกำหนด ไม่ใช่เรากำหนดเองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้วางกรอบไว้ ก็คือ หะดีษบทนี้ที่จะอ่านให้ฟังเนี่ย ระดับซอฮาบะห์ รายงานกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอัมมาร์บินยาซิรไม่ว่าจะเป็นอบีฮุไรเราะห์ท่านหญิงไอชะห์หรือระดับซอฮาบะห์รายงานกันเยอะ ผมเอาสำนวนจากบันทึก อัตติรมิซีแล้วกันจากสุนันอัตติรมิซี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เยามุอาราฟะตะวันอาราฟะห์ วันอาราฟะห์ ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าวันอาราฟะห์ พี่น้องรู้ไหมว่าอาราฟะห์คืออะไร อารอฟะห์เนี่ยเป็นชื่อภูเขาแต่เดิมอ่ะ และอาณาบริเวณโดยรอบ ที่คนบ้านเราเรียกว่าทุ่งอารอฟะห์ วันนี้มีอารอฟะห์ไหม มี มันไม่ได้ไปไหนภูเขามันก็อยู่ตรงนั้นแหละทุ่งอารอฟะห์มันก็อยู่ตรงนั้นแหละวันนี้ก็มีอารอฟะห์แต่วันนี้เรียกว่าวันอารอฟะห์ไหม อ้าวแล้วทำยังไงถึงจะเรียกว่าอารอฟะห์ ทุ่งอารอฟะห์มีทุกวันแต่ทุกวันไม่เรียกว่าวันอารอฟะห์ แล้วอย่างไรถึงจะเรียกว่าวันอารอฟะห์ หะดีษของท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่าวันอารอฟะห์ก็คือเยามายุอัรริฟุนนาซุฟีฮิวันซึ่งบรรดาผู้คนเขาไปวูกูฟกันที่ทุ่งอารอฟะห์คนที่ทำฮัจญ์วูกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์วันนั้นแหละเรียกว่าวันอารอฟะห์ เพราะงั้นวันนี้มีทุ่งอารอฟะห์ไม่เรียกวันอารอฟะห์พรุ่งนี้มาเดือนหน้า ไม่เรียกวันอารอฟะห์แต่เมื่อไรก็ตามที่คนทำฮัจญ์ไปวูกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์วันนั้นเรียกว่าวันอารอฟะห์เพราะงั้นวันอารอฟะห์เนี่ยไม่ใช่แค่วันที่9เดือนสิ้นฮิจญะห์ เพราะถ้าวันที่9เดือนสิ้นฮิจญะห์เขาดูเดือนนับหนึ่ง เราดูเดือนไม่เห็นเรายังไม่นับเพราะงั้นพอนับหนึ่งต่างกันนับสองก็ต่างกันสามต่างกันเก้าก็ต่างกันใช่ไหมเขา9วันนี้เรา9วันนู้นถามว่ามันคนละ9แต่ถามว่า9ใครเล่าที่มีวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ ไม่ใช่วันที่9อย่างเดียวซ้อแล้วไม่ใช่เพราะวันอาราฟะห์คือวันที่จะต้องมีการวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ด้วย แล้วถามว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคนทำฮัจญ์เขาวูกูฟกันที่ทุ่งอาราฟะห์วันไหน เขามี9ใช่ไหม เขามี9วันไหน เขามี9วันศุกร์เรามี9ใช่ไหมเรามี9วันไหนเรามี9วันเสาร์ตกลงไอ้9วันศุกร์กับ9วันเสาร์9ไหนที่มีวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ เรารู้ไหม รู้วันไหนวันศุกร์ว่างั้นวันศุกร์วันอาราฟะห์ พอวันศุกร์วันอาราฟะห์เนี่ยนบีเริ่มต้นให้สูตรไว้เยามุอาราฟะตะวันอาราฟะห์ พอถัดจากวันอาราฟะห์วะเยามุนนะฮรี วันเชือดวันแรก วันไหนอ่ะก็วันละหมาดอีดไงฟะซอลลีลิรับบิกะวันนัดละหมาดก่อนแล้วก็ค่อยเชือดวะอายามุตัชริกแล้วหลังจากนั้นวันตัชริกวันอีก3วันเนี่ยอีดุนาอะห์ลัลอิสลามเป็นอีดของเราชาวอิสลาม เพราะงั้นคนที่ออกอีดตามสูตรที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ไว้อัลฮัมดุลิลลาห์เราตอบกับอัลลอฮ์ได้ในวันกิยามะฮ์ว่าทำไมบวชอาราฟะห์วันศุกร์กับพี่น้องของเราวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์วันศุกร์ ทำไมออกอีดวันเสาร์อ้าวก็หลังจากวันวุกุฟแล้ววันรุ่งขึ้นก็เป็นวันเสาร์เป็นวันอีด ใช่ไหม เรามีคำตอบให้แต่คนที่บวชวันศุกร์ไปอีดวันอาทิตย์จะไปตอบกับอัลลอฮ์ไงวันเสาร์วันอะไร
ไอ้คนละเวลา ไปเอาซาอุมาเทียบคนละเวลา เอาว่ามา
วันนี้เราเริ่มที่นี่กี่โมง9 โมงเช้านะ
9 โมงเช้า
9 โมงแล้ว10 โมง 11 โมงเที่ยงบ่ายโมง4 ชั่วโมงใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นไหวๆเนี่ยใครเพิ่งมาเนี่ย ใครเพิ่งมาเขาเริ่มกันไปตั้ง4 ชั่วโมงแล้วใครเพิ่งมา ถามว่ามาอยู่ที่นี่เนี่ยคนละวันกันใช่ไหม
วันเดียวกัน
วันเดียวกันได้ไงต่างกัน4 ชั่วโมงอ่ะมันต้องคนละวันสิ
ไม่เกี่ยว มันวันเดียวกัน
เอาวันเดียวกันเพราะว่าอย่างนี้นบีสั่งเรื่องวัน แม้ว่าจะต่างเวลาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตอนละหมาดวันศุกร์นบีสั่งให้ละหมาดวันศุกร์ใช่ไหมอัลลอฮ์สั่งให้ละหมาดวันศุกร์ใช่ไหมเขาก็วันศุกร์เราก็วันศุกร์ วันเดียวกันแต่ต่างเวลาเมื่อเราได้เวลาอัลลอฮฺอักบัรคุตบะห์แล้วละหมาดพอเขาได้เวลาคุตบะห์แล้วละหมาดใช่ไหม เพราะงั้นเราทำละหมาดวันศุกร์ก่อนเขาหรือหลังเขา ก่อนเขาใช่ไหมพอเราละหมาดวันศุกร์ไปได้สัก
4 ชั่วโมง
2-4 ชั่วโมงเดี๋ยวเปิดดูดาวเทียม เขาคุตบะห์เขาละหมาดแล้ว นั่นคือข้อเท็จจริงที่ปรากฏ เราก่อนเขา4 ชั่วโมงวันเดียวกันไหมวันศุกร์วันเดียวกันไหมวันเดียวกันแต่พอมาปีนี้เนี่ยมีด็อกเตอร์บางคนงงสลมึนเฮ้ย เราไม่ใช่เราก่อนเขาแล้วเว้ยเราหลังเขา20 ชั่วโมง
ต้อง หมายถึงว่าเขาให้นับวันจะเข้าวันให้นับซาอุก่อน
พอนับวันซาอุ
เท่ากับว่าของเราก็ต้องหลังวันซาอุ ด็อกเตอร์ไปจบอะไรมาก็ไม่รู้ ทีหลังวันศุกร์ให้มันละหมาดวันเสาร์อ่ะ เพราะต้องมันเอาสุดีเป็นหลักใช่ไหมเริ่มนับวันใหม่ก่อนใช่ไหม เท่ากับว่าวันศุกร์เนี่ยซาอุดีก็ต้องเข้าก่อนเรา ใช่ป่ะ เพราะเข้าก่อนเราต้อง20 ชั่วโมงเขาต้องเข้าก่อนเราเสร็จแล้วเราต้องมาละหมาดวันศุกร์เนี่ยคือวัน บอยด็อกเตอร์เลยนะ แล้วมันยังไงกัน
และนี่คือสัญญาณอันตราย เพราะในปีนี้เนี่ยมีการเถียงกันอย่างเอาเป็นเอาตายเลยเขาบอกสิ่งที่เขาทำน่ะถูก ถ้าต่างจากซาอุดีถูกปีหน้าก็ต้องต่างเพราะความต่างมันคือถูก ปีนู้นก็ต้องต่างแปลว่าเหมือนกันเมื่อไรผิดเมื่อนั้นใช่ไหม
ปีที่แล้วเหมือนกันไหม นั่นผิด
ไม่ต้องย้อนปีแล้วย้อนกลับไปดูดินะกี่ปีมาแล้วเนี่ยอีตรงกันอีตรง
อี
แปลว่าสิ่งที่ตาแบงวันนี้เนี่ยเพื่อตัดสินในอดีตแปลว่าที่เขาทำกันนะผิดหมดเพราะมันตรงกัน
ที่ผ่านมา
แต่ปีนี้ต่างกันถูก เพราะงั้นต่อไปถ้าเอามาปีนี้เป็นมาตรฐานเดี๋ยวปีหน้าอีดใหญ่ก็ต้องคนละวัน ปีนู้นอีดใหญ่ก็ต้องคนละวันแล้วดูสิใครมันจะกลืนน้ำลายตัวเอง มันจะตะแบงชนะกันข้างๆกู
อีดเล็กก็ต้องคนละวัน เพราะว่า ไม่ใช่หมายถึงว่าต่อไปจะอีกทางอีกใหญ่คนละวันอีกได้คนละวันให้เรานับ เพราะมันก่อนเราในบวชก่อนหนึ่งวันห้ามดูให้ไปดูหลังตรงนี้ถ้าจะเอา20 ชั่วโมงนะย้อนกันไปเนี่ยพี่น้องครับวันที่29เนี่ยเราดูไม่ได้ต้องรอตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยดูเย็นอีกวันหนึ่ง
แปลกคุณชู
ครับ
ไอตอนปลายเดือนเนี่ยดูเดือนเข้าเดือนสิ้นฮิจญะห์เนี่ยปรากฏว่าวันนั้นมันเป็นวันพุธที่29 เขาก็นับวันพุธ29ดันเราน่ะดันเสือกนับเป็นวันพุธที่29เหมือนกันไอตอนดูน่ะวันเดียวกันเว้ย
ถูก
แต่พอดูปุ๊บแบบคนละวันแล้วกันนี้
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
อาจารย์
ต้อง
มันยังไงงงอ่ะ
มีหะดีษบอกว่าวันกิยามะห์นี่เกิดวันศุกร์ใช่ไหม แล้ววันศุกร์ไหน
สุขของใครอ่ะ
แสดงว่ากิยามะห์วันเสาร์เราใช่ไหม ก็พังกันก่อนแล้วกัน
ยังไงวะเฮ้ย
ไม่รู้จะว่า
ตกลงคนละวันใช่ไหม อ้าว มีบางคนเขาบอกอย่างนี้ เขาบอกว่าบวชวันศุกร์ใช่ยอมรับวันศุกร์เป็นวันวุกุฟเพราะคนทำฮัจญ์เขาวุกุฟทุ่งอาราฟะห์เขาบวชวันศุกร์เขายอมรับ แต่ขอไปออกอีกวันอาทิตย์
แล้วกุรบาน
แต่เขาบอกเขามีหลักฐานนะ วุกุฟวันศุกร์วันเสาร์หยุดแล้วก็ไปออกอีกว่าเขาบอกเขามีหลักฐาน
เอาแน่
หลักฐานตรงไหนอ่ะหลักฐานในหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องหะดีษกองคาราวาน
อัลลอฮ์
เพราะอันเนื่องมาจากนบีบวชไป29วันแล้วก็ไปดูเดือน ปรากฏว่าในนครมะดีนะห์ไม่มีใครเห็นเดือนนบีก็ไม่เห็นซอฮาบะห์ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นตามไงกลางคืนก็กินซอโฮบวชวันที่30บวชวันที่30เรื่อยไปจนกระทั่งเที่ยงจนกระทั่งบ่ายจนกระทั่งอาซัดแล้วปรากฏว่ายาอารักบุญอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีกองคาราวานเดินทางมาจากนอกเมืองเข้ามาในนครมะดีนะห์ฟะชะฮิดูอินดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอมาถึงก็มายืนยันกับนบีว่าอันนะฮุมรอเอาอิลฮิลาล พวกเขาเห็นกันเมื่อวานนี้นบีแต่นบีดูในมะดีนะห์ไม่เห็น
แต่กองคาราวานที่เดินทางมาตามทางเห็นเดือนเมื่อวาน
บอก เห็นแล้วมายืนยันต่อนบีเห็นแล้วเอาเห็นแล้วทำไงนบีรับไหม รับเพราะเท่ากับว่าที่นบีบวชวันนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นวันที่30รอมฎอนแล้วเป็นวันที่1เดือนชะวาลเป็นวันอีดนบีสั่งบิลาลไปประกาศให้แก้บวชเดี๋ยวนี้เลยโอ้โหนี่ถ้าเป็นเราเสียดายเนาะ
ไม่ได้เสียฟอร์ม เสียฟอร์มบ้านเราเสียฟอร์มเรื่องอะไร
จะมา เสียดายเนาะอดนะ
เฮ้ยใครจะมาแจ้งเฮ้ย แจ้งก็แจ้งไป เสียฟอร์มเนี่ยบ้านเราฟอร์มเป็นใหญ่
ก็นี่ไง
นบีไม่กลัวเสียฟอร์มเลยเอาเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
ให้บิลาลประกาศบิลาลไปประกาศ
งั้นที่บวชแก้เดี๋ยวนี้เลย
แก้เดี๋ยวนี้เลย
นบีมีเสียฟอร์มไหมบ้านเราเยอะ
อาจารย์เสื้อยังไม่ได้รีดเลย
ยังรีบไม่ทัน
ยังรีดไม่ทันออกอีก
นี่ไงแต่ปัญหาก็คือว่า นบีก็บอกบิลาลไปประกาศให้แก้บวชนะแล้วให้ออกไปละหมาดอีดในวันรุ่งขึ้นอ้าวทำไมนบีไม่ละหมาดอีดในวันนั้นเลยอ่ะ เอาทำไมอ่ะก็นี่ไงเขาบอกเอาต้นนี้ไงเป็นหลักฐานเพราะงั้นเขาบวชวันศุกร์บวชวันอาราฟะห์แต่วันเสาร์ยังไม่เอาไปอีดวันอาทิตย์ต้นนี้เป็นหลักฐาน
คนละเรื่องไหมพี่น้องลองคิดดู คนละเรื่องกันเลย
ถามว่าทำไมนบีไม่อีดตอนนั้นเลยล่ะ เกือบจะมักกะเร็บ
มันไม่ใช่เวลา
อ่ะเพราะมันไม่ใช่เวลาละหมาดอีดแต่แก้บวชได้ไหมได้แล้วมันละหมาดอีดได้ไหมไม่ใช่เวลาเพราะงั้นเราถามว่าเราน่ะไม่รู้เหรอ นบีน่ะไม่รู้แต่บ้านเราอ่ะ
รู้
รู้ทั้งรู้ ว่าวันอะไรรู้ทั้งรู้ มันคนละเรื่องคนละกรณีใช่ไหม แล้วเราเอามาอ้างเพราะงั้น วันเสาร์วันเว้นจะเรียกว่าวันอะไร มีบางคนเขาตั้งชื่อให้นะวันศุกร์วันอาราฟะห์วันเสาร์วันอะไรฟะ และวันอาทิตย์เป็นวันอีด ก็ไม่รู้ไงงงมึนงงไม่รู้ว่าวันอะไร
แล้วก็กุรบานเนี่ยเขาบอกเขาไม่รับหรอกโอ้ยเขายังไงอาจารย์
วันอะไรฟะ ถ้าคนที่เชื่อว่า อีดวันเสาร์ไม่ถูกต้อง แล้วไปเชือดกุรบานในวันเสาร์ไอ้ที่เชือดน่ะไม่ซ้อ ถามว่าทำไมไม่ซ้อล่ะก็เขาไม่เชื่อว่าวันอีดเป็นวันเสาร์เพราะมีบางคนน่ะนะ ทำกุรบานกับเขาแหละแต่ขอไปอีดกับกันเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดน แล้วถามว่าก็ไปเชื่อซะก่อนนะแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยไม่เชื่อวันนั้นวันอีดไปละหมาดอีกวันอย่างนั้นน่ะไม่ซ้อ แต่ปัญหาก็คือวันที่ซ้อกุรบานก็คืออะไรวันอีดหลังละหมาด1วันแล้วหลังจากนั้นอีก3วันเรียกว่าวันอายามุตชริกก็งั้นถ้าเชื่อไปในวันนี้ในวันที่ศาสนากำหนดเนี่ยถือว่าซ้อละ ถือว่าซ้อกุรบานละเพราะงั้นคุณจะเชือดวันเสาร์หลังละหมาดอีดคุณจะเชือดวันอาทิตย์คุณจะเชือดวันจันทร์คุณจะเชือดวันอังคาร ซ้อไม่ซ้อซ้อแล้วแต่มีบางคนเนี่ยยังมีอีกวันหนึ่งก็คือ
วันพุธ
วันพุธสำหรับคนที่ละหมาดอีดวันเสาร์และวันพุธนี่วันอะไรฟ้าอีก วันอะไร
นี่เขา
เพราะงั้นคนที่ทำตามตัวบทหลักฐานคำสอนของนบีไม่ต้องไปกังวลใจใครจะว่าอะไรช่างหัวมัน
นี่เขามาตอบด้วย ไม่เอาไงผู้นำเขาบอกนะ ว่าอุลิลอัมริมินกุม ต้องตามผู้นำ
อุลิลอัมริมินกุมใช่ไหมวะลียุลอัม
เขาประกาศมาแล้วเขาจะยังไงเราก็ต้องตามผู้นำเราอยู่แล้วไม่เอาผู้นำได้ยังไง
คือเราไม่ต้องมาเสียเวลาเถียงกันนะว่า เป็นผู้นำตามคำสอนของศาสนาหรือไม่เพราะบางคนนี่เอามาเป็นประเด็นถกกัน ว่าผู้นำที่ได้มาจากกระบวนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้จะเป็นผู้นำตามกรอบของอิสลามไหมแล้วมีอำนาจในการตัดสินใจมีอำนาจอ้าวเมื่อกี้อาจารย์อามีนพูดถึงว่าคนขโมยทำไงอัลลอฮ์สั่งไงฟักตออูไอดีฮิมไปตัดมือใช่ไหม ถามว่าเอ้ามีอำนาจสั่งการไปตัดมือใครไหมไอ้คนทำซินาไปจับมาเคี่ยนมีอำนาจตามกฎเกณฑ์ในการเป็นวะลียุลอัมเป็นผู้นำตามกรอบของอิสลามไหม แม่เมื่อกี้ยกตัวอย่างเนี่ยผมคันปากแล้วนะ
มีก็คือตรวจฮาลาล
ที่ คันปากที่บอกว่าอะไรอ่ะอัลลอฮ์สั่งให้ตัดมือใช่ไหมไปเข้าใจว่าตรงนี้เห็นไหม ไปเข้าใจว่าตรงนี้ถ้ามือคือตรงนี้เห็นไหมแต่จริงๆแล้วมือตรงนี้คือยาดุลเห็นไหมตรงนี้เขาเรียกว่าซีราอุน ท่อนแขนตรงนี้เขาเรียกว่ามิรฟักมาราฟิกข้อศอกตรงนี้เขาเรียกว่ากัตซุน อะไร
บา
บา แล้วอัลลอฮ์นบีบอกว่านบีละหมาดนะ รอฟะอายาไดฮีนบียกยาดุลนะรอฟะอายาไดฮีฮัตตามันกิบัยฮี เอาสิเอาให้ถึงบ่าหรือฮัตตาฟูรูเอาซุไลฮี ถ้ามือมันอยู่แค่นี้เนี่ยเอาไปขนานกับหูสิทำไง ต้องอย่างนี้
จะตั้งเบสนะ จะตั้งเบสไง
ทำไง
เพราะนบีบอกมืออย่าดุลมือ
มือ
จะยกมือแล้วถ้ามือมันกินเมียนี่
แล้วเข้าใจว่า ยกนี้นี่
โอ้โห ไม่ใช่แล้ว
อ้าวเสร็จแล้วบาวาตออายาดาฮูยุมนาอัลันยุสรอเอามือขวาทับมือซ้ายเอาทำยังไงถ้ามันคืออย่างตรงนี้
โอ้โห โอ้โหหาเรื่อง
มันคือความเลอะเทอะที่เอาไปอธิบาย
เอาผู้นำอ่ะผู้นำอ่ะตามผู้นำผิดตรงไหนอ่ะผิดตรงไหน
คือคำว่าผู้นำเขาจะยกกุรอานนะจากสุเราะห์อันนิสาอายะที่59อะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูละพวกเจ้าทั้งหลายจงตออัตต่ออัลลอฮ์ตออัตต่อรอซูลให้พี่น้องสังเกตข้างหน้าคำว่าอัลลอฮ์มีคำว่าอะตีอูมีกริยาคำสั่งคำหนึ่งข้างหน้าคำว่ารอซูลมีกริยาคำสั่งอีกคำหนึ่งอะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูละทำไมสำนวนประโยคนี้ไม่ใช้กริยาคำสั่งเดียวแล้วใช้อักษรเชื่อมจงตออัตต่ออัลลอฮ์และรอซูล ใช่ไหมอะตีอุลลอฮะวะรอซูละน่าจะพอเลยแต่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกงี้ข้างหน้าอัลลอฮ์ใช้คำว่าอะตีอูข้างหน้ารอซูลใช้คำว่าอะตีอูทำไมอ่ะเพราะการตออัตต่ออัลลอฮ์การตออัตต่อรอซูลคนละสถานะ ตออัตต่ออัลลอฮ์ในสถานะอัลลอฮ์เป็นเจ้าตออัตต่อพระรอซูลในสถานะเป็นรอซูลของอัลลอฮ์พอคำถัดมาว่าอุลิลอัมริมินกุมไม่มีคำว่าอะตีอู ทำไม เพราะอะไร เพราะ ทั้งผู้นำและผู้ตามอยู่บนบรรทัดฐานของอะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูลต้องตออัตต่ออัลลอฮ์และรอซูลไม่ได้หมายความว่าใช้ให้ผู้ตามตออัตต่ออัลลอฮ์ตออัตต่อรอซูลผู้นำไม่ต้องไม่ใช่ผู้นำก็ต้องอยู่บนพื้นฐานนี้เหมือนกัน ใช่ไหมใช่อ้าวถ้าอยู่บนพื้นฐานของการตออัตต่ออัลลอฮ์ตออัตต่อรอซูลเขาสั่งใช้ให้เราตออัตต่ออัลลอฮ์ตออัตต่อรอซูลเอาไหม เอ้ยละหมาดซุบฮ์เอาสองรอกอัตนะเอาไหม เอาไม่เอา เอาสิ คนที่พูดของถูกอะจนกระทั่งนบีบอกว่า วะอินอับดันฮาบาชียันแม้จะเป็นบ่าวเป็นทาสฮาบาชาผิวดำจากชาวเปอร์เซีย ชาวเอธิโอเปียอาบิสซิเนีย คนผิวดำ ทำไมอ่ะดูไม่สง่าราศีแต่ก็พูดถูกนบีบอกเอานะเอานะเอานะเพราะงั้นในกรณีที่เขาพูดถูกบนพื้นฐานของการตออัตต่ออัลลอฮ์ต่ออัตต่อรอซูลเอาสิถ้าไม่มีปัญหาแล้วเอาเลยเขาเรียกละหมาดวันศุกร์เอาสิเอาไหมล่ะเขาเรียกถูกนี่เขาไม่ได้ใช้ละหมาดวันเสาร์ อ่านคุรอานให้จบหน่อยสิขอร้อง ถ้าใครยกอายะนี้แล้วไปบอกเขานะขอร้องอ่านออกต่อไปอีกนิดนึงเพราะคำมันติดกันฟาอินตานาซะตุมฟีชัยอินแต่ถ้าเกิดการขัดแย้งกันในเรื่องใดๆก็ตามฟารุดดูอิลัลลอฮิวะรอซูลเอาเรื่องที่ขัดแย้งกันนั้นกลับไปหาอัลลอฮ์กลับไปหารอซูลถามจริงอีกที่ผ่านมานี่ไม่ได้แย้งกันเลยใช่ไหม แย้งไม่แย้งแย้งแย้งแล้วอัลลอฮ์สั่งยังไงให้กลับไปไหน ถ้าไม่แย้งกันเอาก็พูดถูกอะไรก็ตามไปสิ เขาสั่งใช้ในสิ่งถูกก็ตามไปสิแต่อัลลอฮ์บอกว่าเมื่อแย้งกันเมื่อไหร่ก็ตามฟาอินตานาซะตุมฟีชัยอิน ฟารุดดูอิลัลลอฮิวะรอซูลเอาเรื่องที่แย้งกันนั้นกลับไปหาอัลลอฮ์กลับไปหารอซูล
ผู้นำไม่มีนะ
ก็ผู้นำเป็นจะเดี๋ยวพอตัวผู้นำขอวงเล็บไว้หน่อยเถอะเพราะว่า เท่าที่รู้เนี่ย ท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง เพราะท่านก็บุกุวันศุกร์แล้วท่านก็อีดวันเสาร์
ใครบอกเราไม่ตามผู้นำชนเลยเราตาม
เพราะว่าเขาไปฮัจญ์
เขาไปฮะเขาบุกวันเดียวกับเรา
เพราะงั้นมันมีคำสั่งของมันมี ตาม ตัวท่านผู้นำกับตามสำนัก เพราะตัวท่านผู้นำกับสำนักไม่ตรงกันคือปัญหามันของเขาไม่ใช่ของเราของเราทำตามหะดีษของท่านนบีกี่ปีกี่ปีเราก็ยืนอยู่เนี่ยเราเดือดร้อนไหม เราไม่เดือดร้อนเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนฮุกกมเราไม่ได้ย้ายวันอัลลอฮ์สั่งยังไงก็คือนบีสั่งไงก็คืออย่างนี้แหละแต่ปัญหามันของเขาแหละปีที่แล้วตรงกันปีนี้ไม่ตรงกันปีหน้ากูจะเอาไงวะ ปัญหาต่อไปเรื่อยอ่ะเพราะงั้นยืนให้มั่นเถอะไม่ได้มีปัญหาแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไปตอบกับคำถามของอัลลอฮ์และรอซูลได้เพราะงั้นอัตตออะตุฟิลมะรูฟนบีบอกว่าการตออัตน่ะต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของศาสนาแต่ถ้าสิ่งที่มันไม่ถูกบทบัญญัติของศาสนาลาตออะตะมัคลูกินฟีมะซียะตินคอลิกอย่าได้ตออัตอย่าได้เชื่อฟังภักดีในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของศาสนาตออัตต่ออัลลอฮ์ตออัตต่อรอซูลไม่มีข้อแม้ แต่ตออัตต่อคนอื่นน่ะ อัลลอฮ์สั่งให้ตออัตต่อพ่อแม่ไหม มีข้อแม้ไหม มีนะมีเงื่อนไขไหมพ่อใช้ให้ซื้อเหล้า ไอ้ไม่ตออัตเลย ว่าตออัตต่ออัลลอฮ์ตออัตต่อรอซูลไม่มีข้อแม้แต่ตออัตต่อมนุษย์มีข้อแม้แปลว่าต้องตออัตต่ออัตตุฟิลมารูฟตออัตในสิ่งที่เป็นไปตามบทบัญญัติของศาสนาเท่านั้น